ที่เฮาเห็นอยู่ด้านหน้าของเฮานี่ก็คือ ซุปเด้อค่ะ ซุปที่ทำจากถั่ว มันเป็นอาหารพื้นบ้านตุรกี ถ้าผู้ใดไปกินร้านอาหารตุรกีก็มักสิสั่งซุปอันนี้มากินเนาะค่ะ
มื้อนี้เฮาสิมาลองกินอาหารพื้นบ้านของตุรกีกันเนาะจ้ะว่า เขามีอย่างแน่เนาะอาหารที่ขึ้นชื่อของประเทศตุรกีเนาะค่ะ ก็เฮาสั่งไปแล้ว ภาษาก็เข้าใจกันแน่บ่เข้าใจกันแน่แต่ว่าคิดว่าเฮาสิได้กินที่เฮาต้องการเนาะเพราะว่า พี่เป็นคนกินเนื้อบ่ได้ แต่กินได้แต่เนื้อไก่ดังนั้นพี่ก็เลยเอาไก่แทนเนาะจ้ะ ก็สิเป็นอาหารพื้นๆ เดี๋ยวเฮาสิมาลองเบิ่งว่าเขามีหยังให้เฮาแน่เนาะเพราะว่า ส่วนมากเขาสิกินพวกเนื้อสัตว์กันหลายเนาะประเทศนี้ แต่พี่สิกินไก่ขอเป็นไก่เฮาสิมาเบิ่งอาหารพื้นบ้านของเขาเนาะมื้อนี้เนาะ แล้วก็ตอนนี้เขามีเสิร์ฟเฮาเรียบร้อย พี่สิให้เบิ่งว่า อันนี้คือ <laughs> ขนมปังเด้อถาดบักใหญ่เลยล่ะเขาให้เฮาถาดบักใหญ่เด้อเฮาสิมากินกับอีหยังแหน่เดี๋ยวเฮามารอเบิ่ง
พอแล้วไหม
<laughs> พอแล้ว เยอะมากฝรั่งว่าพอแล้วไหมพอยัง โอเคค่ะ ควงข้อหมาตายเลยเด้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวเรานั่งรออาหารกันก่อนนะจ๊ะเพราะว่า เขาไปทำกันอยู่ เดี๋ยวเขาสิเบิ่งหน้าตาอาหารพื้นบ้านของเขาเนาะ มาถึงถิ่นก็ต้องกินนะคะอาหารพื้นบ้าน ตุรกีค่ะ โอเค ตอนนี้อาหารของเราก็เริ่มมาแล้วนะจ๊ะ เบิ่งหน้าคนกิน <laughs> แต่ฝรั่งสิบ่ค่อยมีปัญหาในเรื่องการกินเพราะว่าเขาสิกินอาหารพวกนี้ได้เนาะ แต่สำหรับพี่ก็สิยากแน่ก็สิเป็นลักษณะประมาณนี้ เขา เปลี่ยนจากเนื้อแกะเนื้อแพะเป็นเนื้อไก่เนาะจ้ะเพราะว่า ฝรั่งก็บ่กินเนื้อแพะเนื้อแกะเนาะ
They do many, many barbecue, huh?
ก็จะ ประมาณ นี้นะคะ
They do. We can take together, sure.
ตอนนี้อันนี้พี่สั่งสลัดไก่เนาะจ้ะก็สิเป็นอาหารพื้นๆนะคะเขาก็สิกินกับ ขนมปัง <laughs> ตอนนี้ให้ฝรั่งชิมไปก่อน ล่วงหน้า you can eat
Ben de anlattım ona, dedim ki o dedim yediğiniz meatball gibi değil dedim bu.
ฝรั่งชิมล่วงหน้าไปก่อนนะ
Ya şey dedi ya I don't like it, yani istemiyorum.
แล้วก็
No.
อันนี้อาหารพื้นๆของประเทศตุรกีนะคะ เขากะมาถึงที่แล้วเขาต้องชิมเนาะ เขาสิมีไข่ตุ๋น เขาเป็นไข่ตุ๋นไข่กวนตุรกีเนาะแต่ว่าพี่ คือสิกินบ่ได้พี่ก็เลยบ่ได้ลองชิมเนาะจ้ะ ฝรั่งตั้งหน้าตั้งตากินเลยนะเนี่ย
Thank you.
Thank you.
Ben seviyorum dedi. Sonra aa böyle yaptı.
Yeah.
Ye canım sev.
สลัดไก่นะคะ มันจะเป็นอาหารพื้นๆเลยล่ะแต่ว่าพี่กินได้ประมาณนี้พี่ก็สิสั่งเนาะแต่ว่าให้ถ้วยบ่ง่ายมากเลยนะคะ
1 lira bana masraf
เดี๋ยวเฮาสิมาลองชิมกันก็สิบ่แปลกปานใดเพราะว่ามันเป็นแค่อาหารพื้นๆของ
Yani bugün de yemeğini isterim ha.
เขาแต่ สำหรับพี่คนกินยากก็สิ
<laughs>
สิแปลก
Yemeğini alırım. 100 lira mı 500 mü kaç mı bilmiyorum.
100 lira günlük çalıştır.
<laughs>
Bulaşık mulaşık olayı ne var? Servis var.
Aloy?
Ama şimdi
Bulaşık biliyoruz.
อร่อย
garson o yengesi ver bana boş ver. Bulaşık yıkamadım.
มันสิเป็นรสชาติคือบาร์บีคิวนะเพราะว่าถึงประเทศเขาสิเป็นประเทศที่ค่อนข้างร้อน แต่เขาก็สิกินอาหารร้อนเนาะจ้ะอาหารแบบว่าคือเมืองไทย
Hava bugün kötü ya. Bugün çok güzel hava.
Okay.
Okey ben soğukta içiyorum. Bu bana hiç buz gelir.
Yani soğuk mu?
ฮะ
Abi.
Mm-hmm.
Şey
อันนี้ซุป
Amerika'da
พี่ว่ารสชาติมันสิเป็น
benim
เขาเอิ้นซุปเย็นเนาะบ่แม่นซุปร้อนฝรั่งสิเอากินกับขนมปัง
Artık
รสชาติก็สิแบบ
bir aç götürüyorsa onu aşağı
เข็มๆเค็มๆแล้วก็จืดๆเนาะจ้ะ
Yok ya Amerika'da sağlık çok pahalıdır.
เพราะว่า ข้างในเขาสิใส่ herb
Covid şeyde de hepsi Covid.
มันเหมือน herb ของไอ้ที่ว่าดองในไอ้บักแตงดองไหมที่เขาเอามาดองบักแตงดอง
Bilmiyorum.
แล้วก็
Yeah.
Normalde 1200 lira.
ฝรั่งการันตีว่าอร่อยมาก
Yeah, sure. It's very lekker.
I don't see totally. อันนี้พี่กินซอสไปแล้ว เดี๋ยวพี่สิกินซุปนะจ๊ะซุปเขาทำจาก linsup อบเนี่ย
Linzen, ja.
Linsen
Lentils. Lentils in English. Linzen Nederlands.
Lentil in มันสิเป็นคือถั่วเม็ดกลมๆ
Yeah. Red. Red.
Yeah.
When you have red and yellow and green.
บอกตรงกันว่ามันทำจากถั่วเนาะจ้ะมันสิเป็นซุปอาหารพื้นบ้านของเขาก็คือต้องกินซุปกับขนมปังเนาะเราจะมาชิมกัน เขาสิใส่ herb หลายเนาะพวกอหย่างล่ะบ้านเขาเอิ้น เพิ่มบ้านเฮาไหม พี่ก็จำบ่ได้ว่าเฮิร์บบ้านเฮาอีหยัง พวกหอมแห้ง แต่เขามาทำให้มันแห้งเนาะ มันสิออกมันๆเค็มๆ เราจะกินกับขนมปัง
อร่อย
อร่อยมาก คนประเทศนี้สิเป็นมิตรคือจังคนประเทศไทยได้จัง จะเป็นกันเอง อือฮึ อันนี้สิเป็นซุปเย็น ซุปเย็นทำจากนม
Evet, şimdi bakacağım aşkım.
แล้วก็สิใส่เดี๋ยวพี่ใส่เบิง
Tamam.
เขาสิใส่ herb พวกนี้ก็สิเป็น
Tamam.
คือจั
Oh yeah.
Afiyet olsun. Tamam.
งหอมต้นหอมต้น ใบมะกรูดอหยังของเฮาประมาณนี้แหละเนาะจ้ะเออสิเป็นประมาณนี้ herb
Oh, then we can eat also.
เขาก็สิกินกับขนมปังมันสิเป็น มันสิออกส้ม
Not only yogurt, huh?
ๆนี่ เออคล้ายๆกับโยเกิร์ตน้ำมันสิออกส้มๆแต่มันสิเป็นซุปเย็น แต่อันนี้มันสิเป็นซุปฮ้อน คล้ายๆกับนมเปรี้ยว ขับถ่ายดีมากถ้ากินอันนี้นะคะ ขับถ่ายดี โอเค